สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียร์สิพาไปตามแนวทาง เลขล่างแม่ชัยภูมิเด้อค่ะท่านผู้ชมเมื่อวานนี่แม่เพิ่นโทรมาเอ่อ เพิ่นว่าเลขล่างเพิ่นน่ะเข้าดีค่ะ โดยเฉพาะเลขประกบคู่ค่ะบ่หลายคู่ ค่ะ น้ำเชียร์ถามแม่เพิ่นว่า เอ่อประมาณจักคู่แม่ สามคู่เพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นถืกมาสองสามงวดแล้วที่น้ำเชียร์ถามเพิ่น อ่า เมื่อวานนี้ค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียร์ก็เลยอยากจะเอามาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งค่ะ เบิ่งเป็นแนวทางไปก่อนงวดนี้เป็นงวดแรกที่น้ำเชียร์นำเสนอค่ะ เพราะว่า เลขบ่หลายคู่น้ำเชียร์ก็อยากให้ เอฟ ซี ถืกเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ รอบนี้ อ่าเทิงหวยสัญจรพร้อมค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าหวยสัญจรก็ออกงามอยู่ดีค่ะ เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของแม่ชัยภูมิขอบคุณแนวทางแม่เด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังแม่กันเลยเด้อค่ะ แต่ว่าถ้าถามน้ำเชี่ยน้ำเชี่ยท่านเห็นผลงานแม่เด้อค่ะ เบิ่งงวดนี้ไปพร้อมกันเด้อค่ะท่านผู้ชม เห็นว่าเลขหน่อยแล้วก็แม่แม่เพิ่นว่าเลขเขาดีเป็นเลขล่างพร้อมค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
ค่ะ เอาอัดแล้วเด้อแม่บ้านนี้
อ้าวว่าซั่น
อ้าวค่ะเพิ่นก็บ่อยากให้อัดปานใดเด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าน้ำเชียก็อยากกัน ให้แม่เพิ่นแบ่งปันอยากได้ยินเสียงแม่พร้อมค่ะ
อัน
เป็นจั่งใดก็แม่เว้าเรื่องราวเลขให้ฟังในเลขล่างแม่นบ่ค่ะ
คำว่า หึ แม่น
ค่ะ
อันคำว่าที่ว่าผ่านมาที่เขาที่ที่เขามาน่ะ คือแม่จับคู่มันที่เขามาตลอดแล้วอันแต่ว่ามันมาพลาดอยู่ งวดที่มันออกเจ็ดเจ็ดน่ะ
อ๋อเบิ่นเนาะแม่
คือ แม่นเคลื่อนที่ที่เจ็ดเจ็ดนี่คือหลุด
อืมค่ะ
คือคือคือหลุดบ่มีจักตัวคันถ้าว่าหลุดนี่ก็คือบ่มีจักตัว
ค่ะ ค่ะ
จ้ะนอกนั้นมา ที่มันเข้าคู่มาน่ะมันก็เข้าคู่เข้าคู่จับคู่ได้อยู่
อืม
อืม
เลขล่าง
แต่ว่า ของงวดมันมีงวดว่าหันมีงวดที่มันออกสามเจ็ด นี่มันก็เป็นตัวเบิ้ลที่มันออกหกสามนี่มันก็เป็นตัวเบิ้ลน้ำแค่ที่ผ่านมาน่ะ
ค่ะ
มันก็เลยได้หน่อยคู่ที่ที่บัดนี้ปกติที่นั่นน่ะ มันคือคือได้สี่คู่แต่บาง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 ทีนี่
อืม
นี่มันที่มาเป็นสลับหลักอยู่ของงวดนี่แหละสรุปแล้วคือ ในระหว่างสี่คู่ให้ซื้อกลับพร้อม
ล่างอย่างเดียว
แม่น
ค่ะ
อืม
งวดว่าหันแม่ได้บ่แม่
งวดบางหันน่ะแม่ได้อยู่สามเจ็ดแต่ว่า
โอ้
ธรรมดามันที่เป็นเจ็ดสามแต่มันเป็นสามเจ็ด
อืม
อืมนั่นแหละคือมันมาเปลี่ยนอยู่งวดที่ผ่านมาเนี่ยที่ว่าที่ผ่านมาน่ะคือมันออกเป็นหลักเป็นหลักมาเลยนั่นเชีย
อืม ค่ะ
อืมคือมันปักหลักได้ของของงวดว่างหันพลิกล็อกมาเป็นมาเป็นออกตัวกลับ
ออกตัวกลับ ส่วนมากนี่มันสิตรงของแม่
นะ
แต่ว่ามาสามเจ็ดนี่มันมันกลับแม่นบ่แม่
มันกลับมันกลับเลย
อืม แม่ได้เจ็ดสามมันออกสามเจ็ด
อืมนั่นแหละมันกลับเลยที่เป็นห้าแปดก็คือห้าแปดหกหนึ่งก็คือหกหนึ่งแปดเจ็ดก็คือแปดเจ็ด
ค่ะ ค่ะ อืม
อืมนั่นแหละอันเนี่ยมันของงวดที่ผ่านมาน่ะมันมากลับ
ค่ะ
อืมแต่ว่างวดงวดนี้มันก็เป็นอย่างซี่ละ
ตัวใดแม่มีเลขวิ่งก่อนบ่ค่ะ
ตัววิ่งมันมีหนึ่งกับสองมันเชีย
วิ่งหนึ่งกับสอง
จ้ะ
ค่ะ ประกบคู่แน่แม่บัดนี้
ประกบคู่ก็ที่มีไอ้หนึ่งสามหนึ่งแปด
หนึ่งสามหนึ่งแปด
สองสามสองแปด
สองสามสองแปด
อันนี้ถ้าว่ามันมาตามตามหลักมันก็คือที่ยังสี่แต่เขากลับไปน้ำ
เอ่อสี่คู่กลับด้วยเนาะแม่เนาะ
แมนแมนเอากลับกลับป้อมละ
กลับด้วยค่ะ
อืมแต่ว่าเลข
เลข ค่ะ
แต่ว่าเลขอันแต่ว่าเลขล่างแม่นี่มันก็เป็นจังสี่ละมันได้ได้สี่คู่แต่เลขบนน่ะคือแม่จับคู่มันจับยากยากแต่แต่สามตัวมาตัวนี้
อืม
แล้วก็สามตัวมาสองตัวนี่เลขเลขบนแม่เนี่ยปีนี้น่ะหลุดหลุดแต่ห่างบ่หลุดขาดหลุดเราไปอยู่หลักร้อยคือหลุดอยู่สามงวดนี่ละเลขบนแม่นะ
เลข อ๋อ มีมีเลขเด่นบนติแม่
แม่มันมันเป็นเลขเด่นบนแต่ว่าเด่นมันเป็นเด่นสามตัวนะน้ำเชื่อบางบางบางงวดมันมาจับคู่กันเลยบางบางงวดก็มานี่มันที่บางปกติมันที่มาแบบว่าหลักสิบหลักหน่วยมันไปหลักร้อยอยู่สามงวดเนี่ยแหละ
อืม
ปีเนี่ย
ขอได้แม่ ขอจักงวด เอ่อ ขอเบิ่งได้แม่ งวดนี้ได้ตัวใด
แต่ว่า งวดนี่แม่กะว่าคาราคาซังอยู่กับป่าสัญจรเนาะอำเภอเนาะ
อืม เอาเอาลองเบิ่งก็ได้แม่
งวดนี้มันจะมีศูนย์สามเก้า
ศูนย์สามเก้า
แมนนั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
ศูนย์สามเก้า
แต่งวดที่แล้วน่ะมันไปซ้นกันกับเลขล่างเลขบนเป็นซ้นซ้นกับเลขล่างของงวดที่แล้วมันได้หนึ่งสามเจ็ดเลยน้ำเพีย
หนึ่งสามเจ็ดผันกระโดดไปหลักร้อยเนาะแม่
แมนอันนี้คือกระโดดไปหลักร้อย
อืม หนึ่งสามเจ็ดเป็นเลขเด่นบน
อืม
แต่ว่า
แมน
เพิ่นว่ามันบ่หลุด คันหลุดนี่มันสิไปหลักร้อย
บ่หลุด หลุดไปหลักร้อยคือสามงวดนี่ของของของปีนี้นะ
อืม
อืม
สามงวดที่ไปหนึ่งว่าหันบ่แม่
แมนอันงวดนี้มันไปหนึ่งหลักร้อยแล้วก็งวดที่มันออกห้าเก้าอันห้าหกน่ะคือเป็น
อืม อืม
ศูนย์สามเก้าคือกันสามน่ะมันกระโดดไปหลักร้อย
อืม
อืมงวดที่มันออกไอ้ สามห้าสองน่ะ
อืม
อันนั้นก็ได้หนึ่งสามเจ็ดคือกันมันกระโดดไปหลักร้อยมันเข้าหลักสิบหลักหน่วยเบิดจับคู่ในหันพร้อม
แต่ว่าคันคันสามตัวมาหนึ่งตัวมาสองตัวเด่นบนนี่คันคันมันเข้าดีน้ำเสียสิ อันขอแม่ให้แม่อยู่กับน้ำเสียปีหน้านะ <laughs> เพราะว่าปีนี้มันสิสิ้นปีแล้วเนาะแม่น้ำเสียก็บ่อยากเขียนสถิติแม่
แมนแมน
อืมมันมัน
อันของพศหกหกน่ะมันมันสิหลุดอยู่หางวดพศหกหกน่ะน้ำเชีย
อืมหางวด
พศ อืมพศหกเจ็ดน่ะมันสิหลุดอยู่สามงวดเนี่ยพศหกแปดน่ะมันก็หลุดแล้วสามงวดน่ะคือหลุดแบบนี้ละหลุดหลุดหลุดแล้วแต่ว่าบ่หลุดแบบว่าอันนั้นยังเห็นอยู่เห็นหน้าตาเราไปโดดอยู่หลักร้อยน่ะคือเห็นแบบนี้ละ
อืม บ่หลุดขาดค่ะท่านผู้ชมแล่นไปอยู่พุ่นน่ะหลักร้อยค่ะ
แมน อืมนั่นล่ะ
โอ้บ่หลุดขาดบ่แม่
แมนบ่หลุดขาดเลย
โอ้มันกระโดดไปหลักร้อย
อืม
ค่ะ
นั่นล่ะอ้าวหกหกหกเจ็ดนี่มันก็ก็เห็นแล้วเนาะบัดนี้ปีนี้หกแปดมันที่สิ้นแล้วนะก็เห็นแล้วเนี่ย
อืม
ก็กระโดดไปหลักร้อยนะอืม
อืม มันก็ยังดีอยู่เดะล่ะแม่
นั่นล่ะ ก็ยังว่าเด้ออันถ้าว่ามันมาตกได้เลขศูนย์สี่หกนี่คือจับคู่มาทุกงวดเลยน้ำเชีย
อืม
อืมอันงวดที่มันออกไอ้สามสี่หกหกสองสี่หกว่ะอันนั้นก็ได้ศูนย์สี่หกเด้มันมันมันมาน้ำกัน
ค่ะ
งวดที่มาออกหกสี่หกนี่ก็ได้ศูนย์สี่หกเด้
อ๋อ
อืมมันก็ออกหกสี่หกแม่นบ่
ถ้ามีสามตัวจั่งซี้น้ำเชียก็อยากได้อยู่เดะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
อืม
เด่นสามตัวบน บางเที่ยมันก็เห็นเซียนเพิ่นเนาะแม่มันก็กอดกันมาจั่งซี้
แม่นมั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 นกอดกันเรื่อย
ค่ะ
อืมที่ว่าไอ้ที่ออกไอ้ไอ้ไอ้หกเก้าหกมาหันก็ได้ห้าหกแปดจังซี่
อืม
อืมมันก็มาอยู่ตัวหนึ่งบัดนี้อันงวดที่ว่าแปดเก้าแปดนี่ก็สองหกแปดเนี่ยมัน
ค่ะ
มันมันมันก็มาตัวหนึ่งอยู่จังซี่แต่ว่าตัวจับคู่น่ะแม่ยังหายากอยู่
ค่ะ
อืม
แต่ว่าแม่บ่เป็นหยัง
นั่นล่ะ
อั่นประกบคู่ค่ะ ขอให้เลขเด่นแม่เข้า ค่ะ
อันเนี่ยที่แม่แม่มาเอาไอ้เลขของแม่เลขเลขล็อกบนน่ะ
จ้า
มาเทียบเข้าได้น้ำเชีย
นั่น
อืมเข้าเออแม่เอามาอันว่าเออเอาตัวของแม่มาตั้งหลักไว้แล้วเอาของแม่เลขล็อกมาใส่เขาแต่มันได้ห่างได้หลายคู่
อ่า อืม แม่ แนะนำให้
หือ
เอฟ ซี เพิ่นแหน่ อั่น เพิ่นนั่นเลขเยอะร้อยอาจารย์ อันนี้ล่ะเห็นบ่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเอาเลขเพิ่นมาเทียบชนเพิ่นถึงได้
เออ แมนแมนแมนอันน้ำน้ำเชียเอาของแม่เลขล็อกมาลงบ่กี่งวดน่ะคือคือแม่เอาไปเทียบเปรียบเทียบน่ะคือเข้าเด้
ค่ะ อืม น่ะเนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้เพิ่นเชื่อเพิ่นฟัง
แมนเสียดัวเนาะอืมคนต่างต่างอันนี้คือต่างคนต่างคิดแม่นบ่
ค่ะ อืม ช่วยกันเนาะแม่เนาะ
แม่นอย่าว่าอย่าว่าเฮาสิเก่งไปตลอดบางทีของเฮากะมันกะเนาะเส้นผมบางภูเขาเพิ่นเอิ้นนะ
ค่ะ แม่น ค่ะ สูตรนี่มันผ่านสัญจรบ่แม่
ผ่านอยู่เด้น้ำเชีย
มันโออยู่แม่นบ่แม่มันชนะอยู่แม่นบ่ <laughs>
แม่นแม่น แม่นแม่น มันมันผ่านอยู่
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
เอาสิสิ้นปีแล้วจั่งใดก็ หัวก็มาเจอแม่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะอีกสองงวดสิสิ้นปีแล้ว
แม่ล่ะติดตามน้ำเชียมาตั้งแต่ปทุมแล้วตั้งแต่เปิดช่องใหม่ๆหุ่น
ค่ะ <laughs> แฟนคลับอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
<laughs> อืมนั่นล่ะ
แต่ว่า เอ่อมันก็สิสิ้นปีแล้วคันแม่นว่าจั่งใดก็น้ำเชียสิกับแม่สิไปลุยปีหน้าอยู่ดีมีแรงเนาะแม่
แม่น
ค่ะ
อัน
เพราะว่าสิเก็บสถิติค่ะ
ก็ว่าโอ้ย ก็อยากแพ้อันแบ่งปันอยู่ซั่นดอกแต่ว่า
อืม
อืมก็เลยมาฟังว่าอันนั้นอันนี้อันนี้เออก็ลองเบิ่งกันนะมันคือเข้าดีแท้มันติดอันนี้ก็หนึ่งสัญจร
<laughs> ค่ะ
สอง ดวงแม่กับดวงดวงดวงน้ำเชียสิไปกันได้บ่
อืม ค่ะ
อืมนี่ล่ะ
เป็นเป็นช่วงจังหวะเดะแม่
แม่น
อืม เป็นช่วงจังหวะ
อืม
แต่ว่าคันคันมันหลุดเราก็สู้ต่อไปแม่บ่แม่นว่าสิหนีจากกัน
อืม
อั่น
<laughs>
เพราะว่าช่วงนั้นแม่อาจสิดวงแข็งเลขก็สิเข้าเนาะค่ะท่านผู้ชมจั่งซี้
แม่นอยู่อยู่กับดวงเฮาพร้อมเด้อดวงขึ้นเนาะอืม
ค่ะ อืม น้ำเชียก็จ่มให้เจ้าของอยู่เดะค่ะท่านผู้ชม เวลาไปเฮ็ดบุญเซียนเพิ่นได้เลขมาแม่นแม่นก็อย่าให้เจ้าของช่องดวงแข็ง
อืม
ให้เอฟ
อืม
ซี เพิ่นได้นำแหน่จั่งซี้
อืมแม่น
ก็ก็เว้าอยู่เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดแนวทาง ก็อยากให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เนาะแม่เนาะ
แม่น
ค่ะเซียนมาก็ให้เจอเซียนที่แม่นแม่นดวงดีๆทุกท่านเนาะแม่
แม่น
ค่ะ เอาแม่บัดนี้ ถ้ามีใกล้ๆมื้อหรือว่ามีพิเศษโทรหาหนูแหน่เด้อ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ เอาขอบคุณแนวทางแม่เด้อแม่
จ้า
จ้าหวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมแม่ชัยภูมิ งวดนี้เป็นงวดแรกที่แม่นำเสนอ เอ่อแม่โทรมาบอกค่ะ น้ำเชียกับนำเสนองวดนี้เป็นงวดแรกเนาะ
ครับผม
ค่ะ นึกว่าเพิ่นจะให้ตารางอะนะ
เพิ่นมีแถมบนนำ
ค่ะ แถมบนเพิ่นว่า เลขติดบนนี่ ศูนย์สามเก้านี่ คันมันหลุดนี่ คือมันสิไปหลักร้อยไหมเฒ่า
อืม
มันบ่หลุดขาดแหม
บ่บ่ต้องมีให้เห็นครับผม
แม่น
ร้อยสิบหน่วย
คำว่าหลุดนี่แม่เพิ่นเว้าอยู่ในคลิปเนาะค่ะเพิ่นว่า หลุดไปหลักร้อย
อืม
สามตัวนี่มันมันสิบ่มีว่าบ่เห็นเลยบ่มีเห็นไหม
ครับ
ค่ะ เอ่อความหมายเลขเพิ่นคันสิเข้านี่เพิ่นไปโฟกัสสิบหน่วยนะ
ครับผม
ค่ะถ้าไปร้อยเพิ่นถือว่ามันหลุดแต่เพิ่นก็เว้าสู่ฟังอยู่ว่า มันหลุดไปร้อยเนาะ ศูนย์สามเก้าต้องมีให้เห็นหนึ่งโตหรือสองโตค่ะท่านผู้ชม เลขล่างนี่ล่ะค่ะที่แม่เพิ่นถือประจำค่ะเพิ่นว่าถืองวดที่ออกเจ็ดเจ็ดเท่าเลขเบิ้ล
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะก็มีเขามีหลุดคือกันเด้อค่ะช่วงเพิ่นได้ เพิ่นก็ว่าเลขเขาเด้อเนาะ
แม่น
ค่ะเซียนอาจารย์ทุกท่านค่ะที่ เอฟ ซี เห็นกันนั่นล่ะค่ะ วิ่งล่างหนึ่งกับสองค่ะ สองตัวล่าง หนึ่งสาม สองสาม หนึ่งแปด สองแปดค่ะ กลับน้ำเด้อค่ะท่านผู้ชมกลับน้ำงวดว่าหันเพิ่นเพิ่นได้เจ็ดสามไหมเท่า
ครับ
บัดนี้ มันไปออกตัวกลับนะ เพิ่นก็กลับน้ำคือกัน ใส่พอ พอบุรีรัมย์เป็นยังไงเท่า ชนกันอยู่ที่เท่านั้น
แม่น
หนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสอง
ค่ะ แต่ว่าเอาประกบตัวเดียวกันอีกเท่า สองสาม
สองสามตัวเดียวกัน
อืม
สองแปดนำ
เอาสองแปดพร้อม
ครับ
แต่ว่าพอบุรีรัมย์เนี่ยเพิ่นว่าสองแปดแปดสองกลับในเด้อเพิ่นมักเด้
โอ้มักส่วนตัวเพิ่นพร้อม
อืมเอาสองสำนักชนกันเลยตัวนี้ บ่ได้เบิ่งมาก่อนเด้ หัวแต่มาเห็นในคลิปนี่เพราะว่า เห็นว่าเลขล่างนำกันก็เลยอยากเอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งอะนะ
ครับ
เอาคลิปต่อไปแนวทางเลขบนนะคะที่ เอฟ ซี รอคอยเนาะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมแม่เพิ่นมาใหม่มาจากชัยภูมินะคะท่านผู้ชมค่ะเบิ่งเพิ่นไปก่อนค่ะงวดนี้เป็นงวดแรกค่ะ ก็จะมีเซียนใหม่เซียนเก่าเข้ามาคือจำเชียเว้าให้ฟังนี่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาลองเบิ่งก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมให้เบิ่งก่อนพิจารณาเบิ่งก่อนเป็นตาลงทุนนำเพิ่นบ่งวดนี้น้ำเชียกับเพิ่งเห็นน้ำแม่คือกันเด้อค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะขายครีมค่ะ
ครับผม ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม เอ่อถ้าสนใจให้ทักไลน์มาเบอร์ที่เก่ามาเชียร์บอกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เป็นเบอร์ใหม่เนาะ
แม่นครับผม
ค่ะเบอร์เฉพาะขายครีมค่ะท่านผู้ชมโทรมาได้โทรมาสอบถามก่อนค่ะว่าแม่นน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์บ่ค่ะ
ครับ ครับ ศูนย์หกสอง สี่เก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งหกเด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ เอาไม่แน่เถ่า
เนี่ยครับ เอาศูนย์หกสอง
ค่ะ
สี่เก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งหกครับผม
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์มาได้ครับพี่น้องบ่แม่น ไอดี
ค่ะ
ไลน์ได้อครับผม
ค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ เจ้าของบริษัทหรือว่าเจ้าของครีมนี่ค่ะ
ครับ
เพิ่นสิจัดสบู่ต้อนรับปีใหม่ค่ะ
แม่น
เพิ่นจะลดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ลดสบู่ค่ะ
แม่น ลดสบู่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เป็นโปรปีใหม่ครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะที่ เอฟ ซี เพิ่นถามหาน้ำเชี่ยบ่มีโปรว่ะค่ะ น้ำเชี่ยก็บ่ฮู้จักเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า
ครับ
เอ่อมันเป็นครีม สบู่ของบริษัทเพิ่นให้มาเนาะค่ะ
แม่น
เอ่อน้ำเชี่ยก็สิลดให้ เอฟ ซี ก็บ่ได้เนาะค่ะ บัดนี้ปีใหม่เพิ่นก็เลยเอ่อสิ ลดสบู่ให้ ลูกค้า
แม่น จัดโปร
ค่ะ
เดี๋ยวรายละเอียดกะ สอบถามได้ครับพี่น้องเนาะในไลน์ได้ครับผม
ค่ะ ลดกระหน่ำค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับแม่น
ค่ะต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ครับ
เฉพาะต้อนรับปีใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอานี่ล่ะค่ะ เอ่อเซรั่มนี่เพิ่นก็ลดแล้วเด้
แม่น
ค่ะ
เพิ่นลดมากตั้งแต่เอามาขายแล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
ลดมาแล้วค่ะ เอ่อ สบู่กับเซรั่มนี่ใส่ดีเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น
สบู่เฮ็ดให้หน้าเฮา
ครับ
เอ่อใส
แม่นเกลี้ยงออกครับพี่น้องเนาะใสออก
ค่ะ ฝ้ากระจางค่ะ เซรั่มเฮ็ดให้หน้าเฮาบ่แห้งบ่เหี่ยวเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับชุ่มชื่นตลอดครับผม
แม่นค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี น้ำเชียเอาไปใส่แล้วค่ะ เพิ่นว่า มันนุ่มหน้าดีขึ้นเด้อน้ำเชีย
แม่น
เพิ่นว่าก็ใส่ได้อาทิตย์กว่าๆหนึ่งเด้เฒ่า
ครับ
ค่ะ ตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมนี่
ครีมขมิ้นเด้อครับผม
ค่ะครีมขมิ้นค่ะ
ไนท์เดย์ครับก่อนนอน
เดี๋ยว เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็ยังบ่รู้เด้เฒ่า เพิ่นว่าใส่ตัวนี้เวลาใดอ่าเช้าเย็นเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เช้าเย็นเซรั่มค่ะ
ครับ
ถ้าตอนยามมื้อคืนทาเซรั่มแล้ว ต่อด้วยครีมขมิ้นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ครีมขมิ้นค่ะ ทาบางๆก็ได้ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ทาเฉพาะยามมื้อคืนเด้อค่ะ ก่อนนอนค่ะ อันนี้เช้าเย็นเด้อค่ะท่านผู้ชม ก่อนแต่งหน้า
ครับ
เนาะ
แม่น
ก่อนทาแป้งแล้วแล้วก็ต่อด้วยแป้งตลับกันแดดค่ะ
ครับ
ถ้า เอฟ ซี บ่มีครีมกันแดดก็ใส่แป้งตลับก็ได้เนาะ
แม่น
ค่ะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม สบู่ลดต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ครับ
เริ่มวันนี้ค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม สามอย่างนี่ เอฟ ซี เป็นนี่เป็นยอดฮิตเราได้เท่า
ครับผมสามอย่างนี่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ
สามอย่าง ยอดฮิตค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
เอานี่ครับพี่น้องเนาะ
เอา ค่ะ
ผิวแตกผิวแห้งกร้านครับผมบำรุงด้วยเซรั่ม
<laughs> ค่ะ
อ่าน้ำหอมพร้อมนะครับผม
ค่ะ
กลิ่นกุหลาบอ่อนๆครับผมครับนี่
นี่ค่ะท่านผู้ชม เอาครีมตัวนี้ก็มีฝาด้วยค่ะท่านผู้ชมที่น้ำเชี่ยแกะให้เบิ่งค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ ครีมขมิ้นค่ะ
แม่น ลองเอาไปใส่เบิ้งครับพี่น้องเนาะครับ
ค่ะ
ใช้ดีจริงกับไม่แช่กับน้ำแช่กับลองมาครับผม
ค่ะ เนียนดีดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมถ้าสนใจกะให้ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชมเบอร์ที่เก่ามาเชียร์บอกเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ